โอเค
เออใช่ถ้าขากลับเราเดินไม่เหรอ
ดีแล้วโชคดีที่เขา เอ๊ะร้านอาหารตรงไหนมีขายอาหารนั่นนะ จะพาหลานไปกิน ไหนมีขายอาหารนั่นนะ
มันมีแถวว่าแถวนี้มีแต่แถวตลาดทางนู้นแหละ
ทางไหน
ตลาดฝั่ง
ทางนู้นเหรองั้นเราย้อนไปไหมล่ะ
ก็เดินมาฝั่งนี้ก่อน
ย้อนมาฝั่งนู้นมั่ง สั่งเลย
นี่
สั่งลูกสั่งเลยเอาอะไร แล้วเราเข้าไปสั่งกับข้าว เอาอะไร
ไม่รู้
เอาชอบอะไรสั่งได้เลย เห็นไหมเขาบอกแล้ว
เอาชาเขียวเนาะ
เอาชาเขียว
มันกินน้ำเย็นไม่ได้
ไม่ได้ลูกเอาฮะทำไมอ่ะ
ตกที่นี่
เดี๋ยวนะ
ใส่ได้หรือเปล่าไอโฟน
เฮ้ย
ที่จริงมันต้องล็อกให้ได้มาตรฐานของมันคือความถ่วงของมันอ่ะเดี๋ยว
อะไร
ตัดก่อนถ่ายไป อาหารมาแล้วท่านผู้ชม
แป๊บหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า
คอมมันโอเคอ่ะลูกอ่ะ
อืม เอ๊ะ นี่แหละ
อันนี้มาแล้วน้ำจิ้มคอหมูย่างน้ำตกไม่ใช่เหรอ น้ำตกนะ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อคอหมูย่างเนาะอันนี้คอหมูย่างครับ โอ้สีสันน่าทานมากเลยโอเค นี่อย่างคอหมูย่าง
นี่เลย
อ๋อไม่ค่ะเราของใหม่โอเคมาแล้วข้าวท่านผู้ชม
เตะนี่ประกาศอยู่แถวนี้
ฮะอะไรนะเอาลูกอ่ะ
ถ้าประกาศอยู่ศรีสะเกษไปยังไงครับ
ไม่เอาหรอกไปด้วยกันเลยฮะ
ไปช่วยยังไง ไม่ถ้าสายพันธุ์ไปขาดอยู่ศรีสะเกษ
อันนี้มาแล้วข้าวครับผมก็ไม่ดีแล้วที่มันขาดก่อน ไปตาด้วย
นี่เดเมียน
ฮะ
ถ่ายอันนี้ เอากล้องนี้กล้องเดียวพอ
กล้อง
เออได้ดูกันแล้ว
ที่ไหนนะ
มะนาว
อยู่ตรงไหนผามะนาว
กับเชอ
กับเชิงเหรอ ไปแน่นอนงั้นอ่ะ
กี่กิโล120 120เดี๋ยวดูให้
ใช่กับชื่อวัน ผ่าน
หามะนาวเลย
120ก็จิบจะไว้
อยู่กับเชิงร้อย
อืม เออ
120โลเคมาแล้วครับลูกอ่ะจัดที่เลยจัดนะครับผม โอเค
แซ่บ
แซ่บแซ่บเลยครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณมากครับครับโอเค ครับ ครับผม กินให้อิ่มนะ <laughs> มาช่วยเราต่างๆ <coughs> ห้าคนกับตาใช่ไหม
ครับ
ได้เลยได้เลยยินดีงั้น เอาเตาไปอันเตาสองอันแล้วก็อื่นๆอีกนะอุปกรณ์อื่นด้วยล่ะ
เทียบเลยเอาไป
เก้าอี้
เอามา
เก้าอี้นี่ นี่ด้วยนี่
ที่นอน
หึ
ที่นอน
มี
ขนใส่ รถกระบะไป
อ้าวมือไม่ได้สิเราเดินทางต้องรถจักรยานยนต์อย่างเดียว เพราะเราชอบ
แล้วก็ทำสติกเกอร์ทำเสื้อ
<coughs> หึ
ดาริ่งพา
คือคอนเซ็ปต์เรามันเดินทางมันออกท่องเที่ยวมันจะได้ออกมา YouTube แบบเป็นภาพที่ไม่ต้องนั่นน่ะ เนาะ เข้าใจไหมเราไปแบบทริปที่เดินทางมอเตอร์ไซค์อะคาราวานมอเตอร์ไซค์อะ พวกเราชอบนั่นอ่ะ อืม <coughs> เออโน่ เก็บเอาลงไม่ได้หรอก <coughs> เพราะถึงตาลงก็ไม่ได้เพราะมันเป็นอันลิขสิทธิ์เพลง <coughs> อืม
แต่ขนาดไม่นั่งสบายแม็กเลย
ด้วย
อืมอร่อยมากเลยนะต้มเนี่ยต้มมะอ่อน อ่ะนี่นี่ ตักเลยลูกตักไปกินเลย ก็ดีห้าคนก็ลงตัวเนาะเราช่วยกันเวลาเดินเวลามีปัญหาในการรถ เจออุปสรรคต่างๆนะ
อะไร
จะแก้ปัญหาด้วยกัน
บอกฟรีมั้ย
เป็นนี่บ่ ฮะ
บอกฟรีมั้ย
อ๋อห้าคนได้
อันนี้ซ้าย
เดี๋ยวต่อไปเราเดินทางกี่โมงล่ะเราออกเดินทางกี่โมงอะ
บันเทิง
ถ้าเราไปนะพูดถึงนะ มันจะได้ไหม
ไปช่วง
ฮะ
เย็นเย็น
เหรอ
นั่นน่ะ
ทำไมอ่ะ
ไปกลางเต็นท์ปุ๊บตื่นเช้ามาก็มีหมอกพอดี
ฮะ
จะไปกี่วัน
อยู่ที่พวกหนูตางไงก็ได้
ก็มาไงเนี่ย
มือ
ก็ถ้าไปตอนเย็นไปนอนนู่นตื่นเช้ามาเห็นหมอก ตอนบ่ายๆเที่ยงๆก็ค่อยกลับ
คือ พวกหนูไม่ต้องเอาตาเป็นหลักนะคือพวกหนูแบบอยากกลับวันไหนอยู่กี่คืนกี่วันก็ได้ไม่เป็นปัญหาเพราะตามเป็นคนไม่ต้องมีอะไรผูกพันพันธะ ที่จะต้องกังวลใช่ไหม เพราะสไตล์ตาไงก็ได้อยู่แล้วก็รู้อยู่เนาะ คือตาไม่ต้องมีใครห่วงทางบงทางบ้านหรือคนที่จะ รอไม่ต้องกังวลแต่เอาเป็นว่าพวกหนูยังมีพ่อมีแม่ที่ห่วงใยตามใช่ไหมเพราะมันนี่คือมันต่างกันตรงเนี้ย ตาอะมันไม่ต้องเพราะตามันโตแล้ว <clears throat> พวกหนูยังอยู่ในการดูแลของพ่อแม่ ทีนี้เวลาไปไหนมันโอเคตาก็ผู้ใหญ่ทีนี้เวลากลับ เวลาไปมันจะได้แบบ หมดห่วงนะพูดถึงนะผู้ปกครองเนาะเอางั้นดีกว่าเพราะฉะนั้นถ้าหนูอยากกลับวันไหนยังไงก็ได้ ได้เลยเอางั้นดีกว่าเนาะ ไม่ได้ <coughs> ไปด้วยกันนั่นแหละ ตอนเตรียมงบไว้แค่นี้ก่อนนะ
อ๋อ เหลือๆเลย
ไม่เผื่อพวกเรากินคือตาก็จะดูแลในส่วนนี้ด้วยไงเวลาเราอันเอาน้ำไหมลูก หนูไม่กินน้ำหนูไม่กินน้ำน้ำเย็นเนี่ยทำไงได้เนาะ
มีใบพลูด้วย เดี๋ยวนะเอารู
นะ
มันรูอ่ะ
อืม
ละรู
อะไรนะ
อันนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่เขาเรียกว่าไอ้นั้นด้วย
เชอพลู <laughs> ใบเชอพลูระบบบรรลู ก็กินอร่อยมันเป็นยาขับร้อนเนาะ หนูกินต้มยำนะไอเนี่ยต้มนี่สิมันจะได้ช่วยกันหมด อืม ตำปะ มาแล้ว โอ้โหเละเลยพวกเราดูสิ นี่ไง <laughs> โอ้ ตัวนี้ใช่ไหมครับผมตัวไหนบ้าง
ตัวนี้ก็เสีย
อ๋อ
ไอ้ไดก็จะขาดแล้วนี่
แล้วไหนในตัวไหนครับ
ข้างในนี่ครับดู
เหรอ
ครับ
แล้วถ้าเปลี่ยนเท่าไหร่ฮะนั่นอ่ะ
แต่ตัวนี้มันอยู่1,200 ตัวนี้ก็อยู่1,200
เหรอ ว่าอันที่ปวดเมื่อกี้ตัวนี้ใช่ไหมที่เปลี่ยนฮะ
ไม่ครับนี่ตัวในตัวนี้
อ๋อเหรอ
ตัวนี้แล้วก็สายพาน
ครับ
ครับยังไงตัว
แล้วตัวที่ว่าจะเพิ่มเติมว่าจะมันจะขาดตัวไหนครับผม
ใช่ครับนี่ตัวในนี้
เปลี่ยนเถอะงั้นอ่ะถ้ามันนั่นอ่ะ
แล้วก็ตัวนี้ด้วย
ตกลงเปลี่ยนอันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับถ้าอยากให้มันดีต้องเปลี่ยนพร้อมกันเลย
เบ็ดเสร็จทั้งหมดแล้วเท่าไหร่แล้วงั้นอ่ะ
หน้าตัวนี้มันอยู่ที่1,511 บาท
ครับ
สองเพิ่มอีกสองตัวนี้จะอยู่ ตัวนี้2,000 2,000เพิ่มอีกสอง เพิ่มอีก2,000 2,400
ไม่ถึง5,000เหรอ
เกือบ
เกือบเหรอ เอาละทำไปเถอะเพราะไงก็ต้องเปลี่ยนละ
ครับเอาให้มันดีเลยครับครับ
อ๋อ พอเดินทางไกลมากอะ <laughs> ตอนแรกจะซื้อคันใหม่ด้วยซ้ำอุ้ยคันนี้สวยแท้เลยรถแต่งเหรอ โอเคเบสเซ็ตก็ใกล้เกือบ5,000นะเนาะ
ครับ
โอเคงั้นทำไปพี่
ก็เสียเยอะเลย
ใช่
ได้รถทำงานเนาะ
รถทำงาน
หลายปีแล้ว
ใช่ไปสิบกว่าปี
ครับ
น่าจะ 14 ปีได้อะ
ผมว่าจะประกอบแล้วผมรอดีกว่า
เหรอแล้วไปเจอเบอร์ดีใจมากที่โทรไปตอนแรกบอกว่าเห็นไหมโน่ประวัติลุงอ่ะมีในศูนย์เขาตลอดเลยเนื่องจากว่าเขาศูนย์ประจำเขาโทรมาหานะดีมากเลยเพราะว่าเขากำลังติดต่อเรามา
ครับ ครับ
เออก็เลยดีมาทันพอดีเนาะ
ครับ
งั้นไอ้ที่จะเสียก็คือเพิ่มเติมก็คือมี
มีไดสตาร์ทแล้วก็เฟืองสตาร์ท
ครับผม
ครับผมเพราะว่ากลัวเอาไปขี่ได้แป๊บเดียวเดี๋ยวมันสตาร์ทไม่ติดอีก
อ๋อ
กลัวมันรูดนะครับ
มันรูดใช่ไหม
ครับมันจะรูดแล้วมันเหลือแค่นิดเดียวเองตัวข้างใน
โอเคโอเคงานนะเพราะผมใช้งานไปไกลด้วยอ่ะไปต่างจังหวัดนะ
ครับผม
เนาะ
ครับ
จะได้ปลอดภัยสูงนะพี่เนาะโอเค
ครับผมครับ
<laughs> โอ้เตรียมสตังค์ได้เลยเตรียมใจ อ่ะเข้าด้านในนู่นเข้าด้านในปะ อะไรบ้างไหมข้างไหนถ้า
ขาดก็สตาร์ทมือไม่ได้
อ๋อเหรอตอนนี้มันผลกับการสตาร์ทมือใช่ไหมครับ
ต้องสตาร์ทเท้าอย่างเดียว ครับผม
เหรอ
ครับ มันเป็นเฟืองสตาร์ทมือตัวนี้
อ๋อ อ๋อ
ไดสตาร์ท
ได้สตาร์ทโดยตรงเนาะ
มันจะมา ครับมันจะมาเกาะกับตัวเนี้ย ก็จะมาเกาะกับตัวนี้
อ๋อตัวนี้เนาะ
ครับเกาะกับตัวนี้ตัวนี้ก็จะมาเกาะกับตัวนี้
ครับ
มันจะเกาะสองทางนี่จะอยู่อย่างเงี้ย เนี่ย
เป็นเหมือนเฟืองเนาะพี่เนาะ
ครับมันจะตัวนี้มันจะมาเกาะตัวนี้ปุ๊บ
ครับ
หมุนตัวนี้มาปุ๊บตัวนี้มันก็จะเด้งออกมาเกาะกับตัวนี้
อ๋อมันจะสัมพันธ์กันเนาะ
ครับ ครับผม
เวลาทำงานของเขาก็จะ
ใช่
สัมพันธ์กันหมดเลยเนาะทั้งสามตัวเนาะ
ครับผม
อ๋อ
เวลาหมุนตัวนี้ปุ๊บตัวนี้มันจะเด้งออกมาอย่างนี้แต่ตัวนี้สปริงมันขาด
ครับ
มันเด้งกลับไม่ได้เนี่ย
อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหมสปริงขาดใช่ไหมครับผม
ครับผม เดี๋ยวผมให้ดูของใหม่
อ๋อครับ <clears throat> นี่ของใหม่เนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ ระบบอัตโนมัติหมดเลยเนาะพูดถึงนะออโต้เนาะ
ครับ ตัวนี้มันจะเป็นของใหม่
อันนี้ตัวไมเอี่ยมเนาะครับ
ครับผมจะเป็นของใหม่ของใหม่นี่มันจะอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
เวลาหมุนตัวนี้หมุนปุ๊บตัวนี้มันจะหมุนออกมาอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้มันหมุนไม่ได้เหมือนนี้
ครับ โอ้ดูสภาพเขาสิเนาะ
ครับผม
ต่างกันเรียต่างกันเลย
เนี่ย ดูของเดิมกับของเสีย
ครับอันนี้ของ
อันนี้ของใหม่
ครับ
ตัวนี้ของใช้งานแล้ว ครับ
แต่พูดถึงว่าใช้งานมาก็คุ้มเนาะเป็น10 ปีอะ เนาะ
ครับ
10 ปีก็ถือว่าเขาก็
คุ้มครับคุ้ม
คุ้มเนาะ
ครับ
แล้วผมก็รักษารถอย่างสะอาดดีเนาะ
ครับ
อืม สุดยอดเลยครับผม ที่นี่แหละตอนนั้นนะครับผม นอกนั้นก็น่าจะโอเคเนาะไม่มีอะไรที่จะต้องเพิ่มเติมเนาะ
ครับผม
ครับ อืมโอเคทำไปพี่ทำไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าไม่เข้าศูนย์ก็ไม่รู้หรอกว่ารถเราต้อง สภาพสึกหรอหมดมากแค่ไหนเนาะ
ครับ
โอ้ครับครับ อ๋อต้องยัดเข้าไปด้านใน
ครับ มันจะเป็นเฟืองล็อกนี่
อืม ครับผมอ๋อดีจังเลย
ฝาครอบ
ครอบป้องกันอีกเนาะ อืม ดีแล้วที่เสียใกล้บริเวณศูนย์
เกียร์ห่างๆ
ครับโอ้ยแล้วกลางวันเนี่ยเนาะถ้ากลางคืนแย่เลยเนาะ
ครับ แต่วันนี้ก็โอเคครับ
ใช่ เลยให้น้องมาดันไปครับทำไปที่เรา
ถ้าไปรุ่นก็จะแต่ง
ใช่ถ้าคนไปแต่งเพิ่มเติมมีสิทธิ์ที่จะ มีปัญหาตามจุกจิกเนาะแต่ถ้าเราให้ช่างดูแลประจำประจำปัญหาไม่ค่อยจุกจิกหรอก
ครับ ครับ
มันจะอยู่
ถ้าขี่เดิมๆก็โอเค
ใช่ ถ้าอยู่คีย์เดิมๆนี่เราสามารถใช้งานได้ระยะยาวเนาะ
ครับ
อ่า ดีแล้วล่ะจะได้ใช้งาน ใช้ไม่ ใช่ขับก็นิ่มดีด้วย ประหยัดน้ำมันนะพูดถึง ครับอืม อืมโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ช่างเขาทำงานต่อไปก่อนกันแล้วกันนะครับอืม
ไม่ตายเลย ได้เลยเฟี้ยว
จริงเหรอ
ใช่ นี่มันสแกน QR code แบบมันเห็นว่ามันสแกนเล็กอะ
เออสู้เลย
ที่มัน นี่มันเป็นแนวกว้างอย่างนี้ เล็ก เยอะ ลองไปคิดดู คุณถึงไม่มี